บสบายดีเด้อพี่น้องปปทุกคนทุกคนเนาะมื่อนี้กับฝนตกแห้งเติบเฮาสีผากันไปการเขียดกับอายเนาะเนื่องจากว่ามื่อนี้กับเอตัวเกี่ยวที่ได้ไปนำเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยสบายพี่น้องเลย เขากับชีพากันตอนนี้กับฝนก็นยังตกอยู่ไปปล่อยเนาะเข้าสีพากับไปการเขียดแถวๆใกล้ท้งให้ท้งนาดีเนาะที่เปไดกับไปเบิ่งไปโซนน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะตัวบิ์ไปแล้วผู้เนาะเออ ีนนลืมบอกเลยเนาะเข้ามานี่กะตั้งแต่หกโมงไปแล้วพี่น้องเลยตอนนี้ก็เริ่มขำไปเรืเ่อยๆกะเขียดกำลังออกเนาะโคมงนองน้อยไม่ค่อยเห็นเลยเพราะว่าลืมซาก เฮากับบไดไปการไก่เนาะไปการแถวไก่นาเฮานี่แหละจ๊บจุ๊บจุ๊บจ๊บจ๊ ก็ได้ปิ้งดีเนาะโซนมานำตลอดเลยนี่เขาเห็นอีกแล้วนะโอ้เขียดกำลังออกอู่แล้ว นี่โอ้นอนอยู่ห่มไม้เลยเนาะคุบกันนี่นเห็นเปล่นี่โตใหญ่เติบโได้นี่อาจีโบเห็นซัดไปไหนเนาะนี่ใส่ของก่อน เห็นแล้วพี่น้เนาะกลงเขียยแล้วสองสองโตนะมือเดียวเนาะอืมยาจับให้รึอาจียนบอสัดไปเลยนี่น้องอุ้ยตัวนึงไปแล้วเนาะตัวนึงไปแล้วตอนี้เขียยกำลังออกเนาะพรเต็นเะ กําลังนั่งหมดอยู่ินี่ได้แล้วเนาะป๊ะวันนี้ก็ชิบตอนนี้เ็มีเสียงกุบกันเนาะเฮากสีเออเออ,อยังไปหาตามเสียงเลย,ยดีแต่ห้าส่เกลื่อนจมามมากนี้ เสียงเกี่งกำลังดังอ้มีตัวหนึ่งไอ้เอารถออกมาได้ไหมมันก็จะนัดตีนโอ้ยใอ,อ,อ,อ่อเสจับ Ừ, cốp ừ. ừ, ừ. <laughs> ừ. à nhảy cốt tôi nhầy mình... lơi Nhớ, cốt tôi Xây khoang lơi Tôi nhảy cơ Đây cốp tôi nhầy ขาอจีไปนำหาเสียงอื่นคือเก่าเนาะตอนนี้เขียดกำลังออกพี่น้องเลยเดียวเดียวเดียวข้อข้อจดจับอ๋อหมกหมกหมกอาคบเลยโอ๋อมีคนลงอยู่เห okay, ็นไหมเห็นเสียงโคม กบบ่โอ oh, oh, uh, ้กบกบกบโอ้ต <c ười> ัวใหญ่เติบปาตัวเหลืองเลยเนาะเอากบเลยเหนาะออกเลยวันนี้เราเห็นกบสามตัวก็ได้สองตัวเนาะเห็นกบสามตัวได้สองตัวตัวหนึ่งมันลงหนองลายตัวหนึ่งลง

อฝนตกเนาะฝนตกน,ตกนี่หนาวบารุป้าหัวจะโจอยู่จกไก่สบายดีสบายดีและสวัสดีพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศวันนี้น้องตุ๊เกี่ยวกับสิพาเบิ่งผลงานเนาะของหนุ่งน้อยกระเป๋าไอพี่น้องนี่สุดผนการนั่นเขียนกับกบ๊็บเมือคืนนี่เนาะได้กบสามสู แล้วก็ได้เขียดเนาะเขียดไข่เขียดไม่ไข่พี่น้องบนกบปลากบตัวใหญ่ขนาดเลยเออเหนียงลงเนาะอันนี้ก็เด่ๆเลยนี่น้องนี่ตัวใหญ่เลยกบนี่เขียดกับไม่ไข่เนาะพวงนี้ไข่เต็มทองเลยเนาะปลาตัวตัวใหญ่ขนาดเขียดตัวนี้วันนี้น้องตัวเกี่ยวสิมาเพ็ดเมนูต้มซัวเขียดต้มซัวกบเนาะพี่น้องกบไม่ไข่เขียดไม่ไข่เออกบก่จะสีไข่ว่าไข่เนาะแต่ว่าเขียดนี่ไข่แน่นอน มาวันนี้น้องตัวเขียวสิมาลงมือเห็ดต้มซัวกันเลยเนาะมาวันนี้ก็กจะเอากบลงเลยเนาะกบเผาเผาเรียบร้อยเนาะพี่น้องกบเผาเผาก่อนเสร็แล้วโอ้เขียนไม่ไข่ได้ดิเขียนจะไข่นี่ไข่เต็มท้องเอาขีนออกเนาะเอาใส่ออกเรียบร้อยเอาขี้ออกเรียบร้อยเนาะใส่ผะมขามลงไปอ้ย ี่ยสิมาใส่ปลาแดกเนาะหรือปลาลาพี่น้องโอ้ยหมอก,กําลังพดคักเลยพี่น้องใส่ปลาแดกลงไปก่อนเบิ่งไข่เลยเนะาะตู้ไข่เต็มทองเต็มท้องพี่น้องเอ้ยอ่ะหัวไว้ก่อนแล้วจะมาเบิ่งทำกันตอนซุกเนาะอตอนซัวมาวันนี้นอ้องตุ๊กแกวสิมาลงมือซัวกบซัวเขียดกันเลยพี่น้องสิบอกว่าเปลเป็นเมนูโปรเลยพี่น้องหิวข่าขนาดตอนนี้นะ้นอง เล่งเ,เลงเลงตอนนี้แมววากำลังปิงคขามากินกับเนาะพี่น้องนี่ชอกเป็ดลงไปอากาศยามหนาวเนาะมือน,นี้อากาศหนาวหนาวนองสดทั้งันฮอนโอ้ยวุดเท่านั้นโอยบวคนแห้งนาะเลยมันเปื่อยมือน,นี้พักกินกับเฮาคือ,อยังอาก,กินกับเฮาก็คือพักสลัดน้ำเนาะพี่น้องนี่บุ้งว่าพี่น้องฝั่งไทยเิ่นฮุนจกอยหวบ่เนาะ แม่เพิ่นเอามาแต่เฮือนหมู่นี่เอามาปลูกอกอบกอบเลยพี่น้องคักยุ<บ>สลัดน้ำนี่แต่คือพัอสลัดแหละแต่ว่ามันเป็นใบกอบกอบใบน้อยนะโอ้เป็นแล้วเอาพักลงเลยบ่อวันนี้พักลงเลยๆๆดึมใส่พักพักข้ากะทิมีพักพักแผวหอม้อมเนาะรูเบนพักแผวหอมรวมนี่เลยกาหอมบัวเนาะ เอาไปเลย <laughs> <laughs> มาเสร็จเรียบร้อยแบบนี้ <c oughs> นี่เอาสิไปนคนตอนนั้นตักใส่ถ้วยเนะ <Okay. S 2> าะโอเคสบายดี มาเด้อพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศเนาะมากินข้าแรงนากันเด้อกับตัวกบตัวเขียดเนาะเขียดไม่ไข่แม่กบก็บไข่ได้เขียดออกไม่ได้นี่ยกบออกไม่ผลตกตั้งแต่ปีนี้ผลตกมันนี่กบออกเขียดออกไข่เนาะเป็นฮอบแรกที่ว่าได้กินเขียดไข่พี่น้องพบก่อนทีาไปอันการท้งว่าอ่องกบลายปลไดคนกบแห้งปลได้คนผลกบแห้งมาลงตะก้อ สบายดีเดอ้อคือเมื่อคืนคนี่กะไปกับ <c oughs> โบเอโตกับโซนเนาะเพื่อน,นเพื่อนไล่นกแล้วเพื่อนลืมเบิางทางพี่น้องเลย <c oughs> เพื่อนต่ำต่อ <c oughs> นี่พี่น้องไข่เต็มท้องเต็มท้องเลย <c oughs> มาเดอ้อพี่น้องทีทีทุกคนเดอ้อทีไทยทีลาต่างประเทศมากินชัวเก็บ <c oughs> ของใหม่เด้อคือมลึกไปเลยนัวเทฟขนาดเลย ใค่เต็มเลยนำเสียงอึ้งอ่างมาคืนกอบโดรถางกอบโรี่มันต้องไปสามสามชิ้นเถอะเราคืนน้ำย้อนต้องไปละเสริมมือหนาไปไหม่นาะฝนยังตกบาแห้งแล้วแม่อะไอึ้งอตัวมนคืนนีกทุกเมื่อไรเบนาอพี่น้อง กินตำังเถอคุณจะเป็นค่ทำโรงแรงเลยเพิ่นาอะแบ้แล้วันี้แบ้มาเพสลัดน้ำขางเ้พาสลัดน้ำก็เปล่าแบงไว้เพื่นเอาแ่อยู่บนหยพักแะปพื่นว่าพักสลัดน้ำเอาน้ามูพ่นอามาจะักซันแนวนอืักซัน กอบแเนาะแผยไวปืนไวอีกเนาะแล้วก็มีมะแข้งนั้นเนาะมันมันเลยมันเน็บมันไข่ใช่ไหมเนาะมันอีกมีน้ำมันเป็นขาร์โบไฮเดรนั่นเข็ดเหลืองแม่อยู่อันส่วนมันเข็ดเหลืองแถวนี้บ่มีนะไรเนาะตัวเราเนาะ มันต้องอยู่แถววันแคมนองกว่แคมหนวยเนาะคุกักคหนุ่เแขกตัวใหญ่เนาะภักธันวคมคมบุ่งไปแล้วคบุ่งเป็นไหน้องน้อยในราบขึ้นเนี่ยด็ก่อน้องน้อยบ่เอายได้บ่หายคมแจ้งที่น้องเลยนี่มาแข่งกลุ่มใช่อันนี้มาแข่งหวานเนาะอันนี้มาแข่งลึกซาคมน้องน้อยคมหนูไปแจ้งไปไหนบ่ได้ซา ผนตกกระทันหันพอดนี่แข้งขมในไอายกินเด้อแข้งขมกินน่องแข้งขมเข่าเหดียว้อนเลยหรอแข้งขมคนเดียวคนพอดกลิ่นพุดละน้อยช้อนน้อยแข็งขมเป็นแข้งหวานหัวขาแซ่บแซ่บพริกเผ็ดเลยมึงเอาขากรบก่อนกลิ่นแ่ ได้ยีน้องเข้าตัวหนึ่งกบบระเทศไทยตอนนั้นเพราะว่าไปตอนหกโมงครึ่งเนาะหกโมงประมาณนสิบหกเจ็ดโมงฝนก็ตั้งตกนะฝนตกหนาวอีกเนาะยิงไปผ่าฝนมันพะมาทางนี้นะตากบยี่นองเข้าลายเนาะแต่หลายตัวเบลอไปแพรกับบ่ห้องเนาะบ่ห้องได้ไหมเอ้ยถึกโต่งได้ค่ะอี่กายตัวบ้าใหญ่พี่น้องเลยถึกโต่งตรงปลาเขาเนี่ยนอนนนเนาะแค่ งามดำหน้าไหม่เอ้ยห้องนะเอลอ็ดว<อ>่าหลักไหลจะเสียงกบเสียงเขียะงามดำหน้ามะแขงอันนี้ต้องหวานเนี่ยเผื่อผู้วางอันนต้องหวานอันนี้ผัดขมหวานเป็นลมขมเป็นยา กล้จะไทยหุดแล้วบ่แม่อืมสิไทยตะกาแล้วประมาณอันผดตกลงอีกไทยตะกาแล้วเดี๋กเพ่งไก่แล้วยามดับนาบัดไก่เข้ามาแล้วปีนี้ยังบด้กินอื่นแล้วไหมเนาะอื่นยังบ่มีแถวเนาะ จกแห้งเออคะอันนี้น้ำน้อยจกหน่อยเดียวน้ำบุ้างห่วยเนาะบมได้ป่นกบกินแล้วบ่งเนาะลำน้ากรลำนาป่นกบเนาะตอนน้ะป่นนะปีไกเลยนะป่นกินบบอายบมมาแ่ฉป่นกับนอกส้มป่นใช่ไม่สมคื่อจะได้ป่นกบใช่หน้าส้มแกงลูกกบจะแค่หนอาส้มเนาะแกงลูกกบมันมีเหนียวพร้อมค่ะ ใส่นาช,ช่มเลยใส่เมนต์เต่าเนาะใส่นา่มใส่ทัง,งังเลิศใส่นำชม่มนะเพ้อชุดเยอะแซ่บไหมแม่หมักแน่นนั่นแหละนาช่มเป็นขาดบุได้นาช่มย่<อ>มยางเก,ก่นองยางกระานถักวครบขาดบุได้ดถัาวตามาาตามะถ,ถ่วยัยงใส่นม่ส้มมีรองเลยแซ่บแต่ตำมะฮงบได้ด้ยบไดบนข่าก ไข่กับน้ำมันเนาะแซ่บเกงกุบ๊บส่บคัสเนาะเนาะเขียดตะปาดแม่แซ่บบอมคาสปองโอ้เขียดตะปาดก็แซ่บเด้อ,อ,อ,อเขาเคยไปกาศเนาะอเอามาให้แม่กินไข่สีขาวๆนะเนาะทม่นี่เราไม่เด้ทาแขกเราไม่เอาไปกาศ ตะกี้ไปหาอยู่หาก,กินเนาะไปเป็นหมู่ไปหลายๆคนนะพี่นอ้องไปแถวโคกคนแหละไปหา,หาก,การเกีติปาดตรงเนาะอยู่ตามใบไม้เงาไม้เนาะหนงเกียรติปาดละเตทยาดีๆเวลามันมาจับมันเหนียวมือมันเหนียวฮะนะตาลุตาใหญ่ใหญ่างงจาวาเซฟน้องแม่เพม่อนนะ <laughs> เข <อา S 2> ้าไปกินตะไคร้มันพี่น้องเลยมา้ามีเปิดบะหมี่หมาบะหมี่แบบแบบไข่มันฟ้าขาวเฮ้ ต้มกันะแทรกหรือวะยิ่งมาโจเลยนะเอามาเห็ดแห้งไว้ในมันเนาะตะกี้เขียดน้อยกับไปก้านเราอยู่ห่วยเออเอาไปกวดเถอนะยามกวดเดือนยังก็แม่กวดเขียดน้อยไทยน้าป้อต้องผักแขกที่จะห่านี่แหละยามฮ้อนนี่แหละไปกวดเอามุ้งไปกวดพี่น้องเอ้ยมุ้งไปแล้วก็ไปกับหมูเนาะมาแล้วก็แบ่งกัน ขั้นฮอนๆนี่เคียดออกหลายนเนเข้าไปนะค่ะข้างนั้นเะผื่อวะข้างกวดเลยให้หมอดโคมเนวย่ยเพื่อวะไม่จะบุญแลนโค้มคันนาตัดเ,<ะ>เขียวเหี้ย <laughs> <laughs> พอได้แต่สักแตน่นึ่งนอกข่าเลยหายากจริงกับิวเกียดอ โช okay. you know, ั่นหลยก็ตะกี้วัลชั่ไเทุกคนสารัด้ลยก็น้ำนู้นนอนสใส่สบใสพี่น้องน้ำตนชีแ้งเลผ่ากบ ตอนนั้นยังกินบม่ได้น้ำใจแล้วม,มาตอนน่ะแม่แก้มสนับกนมนแก๊บแต่ว่าเขียนไม่หนาวแล้วหลับแล้วผมมกนอกข่าน้อยนอกข่าป้าอหอมลืมกินน้าข่า กินตะมกนะไม้แบบโบต้องมกติดตะมกนะไม้น้าค่าเนาะกินดิบปะกินดิบตะมกนะไม้แค่แม่เอาลาบเลยอันเข็ดไม่หนาวจ้ะนะาคนเฒ่ามากินเข็ดไม่หนาวนะพี่น้องแข็งอ่อมเนาะแข็งแล้วขมผมเมื่อไรแข็งอ่อมแล้วคนเฒ่าจัดแม่ค่ะมักเข็ดไม่หนาวแต่ว่ามันขมวายเป็นลมคนเป็นยาก็ไม่ไหวเด้อคนแบบเพื่อกินบีอันบีป่าอย่านี้ใช่นาะนั่นนั่นนั่นหน่มเบบนั้นเลยแข็งอ่อมเลยขวด มันนั่นใบใส่แล้วเขาหัวน้องแม่แกงใส่อนันพักแหงกอน้องใส่อีเยอะแม่เพชรชักขนาดน้องขาดเพชรหอมพักสลัดน้ำนนมันจะแก่ด้วยนะจิ้มกับต่ำก็อีซ่บกินกับยังไงได้เกิดมา,ากค่ะเคยได้ยินพักสลัดน้ำนนะขนเขามาแป๊บเดี๋ยวแพ้วไว้ เหาบนินาเสือปลูกกรบละเอีดติ๊บไว้ปลูกเอามาจะปรับชั้นก็ไปเมื่อปรับชันเพื่อหมูเอาให้ไปทางไปเรียงที่หมอเจ้าครับกเอามาจะปรับชั้นหมูคนหนึ่งหมูเอามาหมูแม่ลูกเคยของหมูแม่เอาพี่น้องคนไปเฮ็ดเวียยนะเฮ็ดงานเอามาไม่วางเขาไม่เคยไปเชิญเขนเบิ่งบกคักเลยกะคือหอมร่วม คล้ายสลัดจิ๋วเนาะอืนน่าพี่แม่สลัดจิ๋วแต่ว่าเซฟจ้ะรอบดี้ค่ำมากกับอากาศก็เริ่มหนาวนะแม่เนาะจะพื้นทผพาคืนนี้สองปีนี้หันหนาวหลายกพราฮ้อนนะปีเนาะฮ้อนน้อยนหนึ่งหนาวฮ้อนหน่อยหนึ่งหนึนาวอันฝนตกะสองมื้อนี่หนาวปัยญำหนาวเลยเพื่องว่าคนผอมชิหนาวกว่าคนตุ้ยแม่มาแบบ ซามแม่ก็นาวสมควรเติบโตนี่นาวคนบุญชิน,นมีนางหลายมื้อนี้เป็นไดไอแม่แซ่บหลายแซ่บหลายพี่น้องแซ่คบคักนอกมุ่งนี้อาหารเป็นบ้านของเราเนาะติดยอดแม่อาหารเป็นบ้านนะมื้อนี้จะเล่นอาหารขา้างนอกพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนเนะาะฝากกดไลค์ก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตัวเกี้ยวและครอบครัวสาวลาวเซโนแฟมิลี่เด้อและขอขอบคุณที่บบกดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮามีกำลังใจเห็ดคลิปต่อไปเด้อสบายดีขอบ,บคุณมา,มากๆเด้อ